โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโอ้ยจอไม่เต็มแป๊บนึงนะ แค่จอไม่เต็ม โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทำขาดำ V2 กันนะครับนะ ซึ่งขาดำเนี่ยจะสามารถหาได้ที่เกาะแรกนะครับ เราแค่ตรงมาแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอซันจิที่ยืนแอคอยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็คุยเลยนะครับ มันก็จะบ่นไปนะว่า blah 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 นะฮะ ก็ช่างมันนะ เราก็แค่รอครับ แล้วก็ปั๊บคุยไป ปั๊บ แล้วก็ blah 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 อันนี้คือขาดำปกตินะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ 500,000 นะครับซึ่งก็ผมก็จัดเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมารีวิวขาไฟแบบ V1 ก่อนแล้วกันนะครับนะ ขาไฟ V1 เนี่ยจะ สามารถเปิดขาไฟได้แค่ข้างเดียวนะครับนะ ก็ผมขออนุญาตเปิดขาไฟแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นข้างเดียวนะครับนะ อันนี้เอ้ยกล่อง เก็บแม่ง เอาเก็บ โอเค เดี๋ยวผมจะมาตีธรรมดาให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ ปั๊บ จริงๆอ่ะผมมาเตะแรงนะ เตะแรงมาก เตะ แต่ผมสูงนะ แต่ว่าลิง ไอ้ลิงพวกนี้มันบางเกินไปดูแต่400แต่ผมเตะเข้า400แต่ว่า เอ้ย แต่ผม400กว่าเกือบ500แต่ผมเตะเข้าแค่400เพราะว่า ไอ้พวกลิงพวกนี้เลือดมันแค่400เองนะครับ ก็ มันก็จะ one shot อย่างนี้แหละนะ <laughs> มันแรงเกินไปเนี่ย one shot เลย แปะ คือถ้ามันไม่ตายเนี่ยมันก็จะติด burn นะครับนะ เดี๋ยวผมไปเกาะ อื่นดีกว่านะ เกาะนี้มันกระจอกนะ ผมไปเกาะอื่นดีกว่า โอเคนะครับ แล้วก็มาลองกันที่เกาะอาลองเลยแล้วกันนะ จะได้เห็น damage นะครับ ปั๊บนะครับ นี่ครับ เห็นไหมทุกคน อันนี้คือ damage จริงๆของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็500นะครับ แล้วก็ติด burn ด้วยนะ500แล้วก็ติด burn ด้วยนะ แปะ นี่ครับ เอ้ย500เหรอวะนะทุกคน แป๊บนึงทุกคน600ป่ะ เฮ้ย600เลยว่ะ ของจริง ก็จะประมาณนี้แหละครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น skill แรกแล้วครับ เหมือนจะเป็นการทุบพื้นนะ กระโดดหรือเปล่า ไม่เนาะ เดี๋ยวนะ skill ไม่รี เดี๋ยวนะ เป็นการแบบ กระทืบพื้นนะ แล้วก็ skill E ครับผม กระโดดครับ skill R ครับ ก็จะเป็นการปั่นนะครับ แบบปั่นรอบวงนะครับ ปั๊บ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 นี่ครับ ติด burn เอาไม่ตาย นี่เนี่ย โอเคนะครับ ลองเปิดฮาคิดูนะ ปั๊บ เปิดฮาคิครับผม ก็จะแรงขึ้นนะ จาก600ขึ้นมา 1,600 เลยนะ ขึ้นมา1,000 กว่าเลยนะฮะ ในการคุณเปิดฮาคินะฮะ เตะโคตรแรง เตะทีแบบคอหักอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมาทำขาไฟ V2 กันเลยแล้วกันเนาะ ขอปิดขาไฟก่อนนะ แล้วก็ปิดฮาคิด้วย โอเคนะครับ ก็คุยนะตามปกตินะครับ ขาไฟ V2 จะใช้ตังอยู่แค่ เอ้ย อยู่แค่ไม่ได้สิ ใช้ตังอยู่ตั้ง 20 ล้านนะครับ ซึ่งก็แพงนะฮะ แต่ก็ไม่ขนามือพี่หรอกคือพี่รวยเกินนะครับ นี่ครับจัดเลยละกันเนาะ โอ้ตังรถ โอเคไม่เป็นไร นี่ครับผม จะเป็นขาดำ V2 นะครับ เราจะมาลองการเตะธรรมดาก่อนละกันเนาะ ผมขอเปิดละกันนะ นี่ครับก็จะเป็นสองข้างนะครับ การเตะก็แรงขึ้นนะครับ แต่ว่ามอนมันบางเกินไปอ่ะ ผมขอย้ายเกาะดีกว่าเนาะ นี่ละกันนะ อันนี้คือดำ โอ้โหเจนพี่ชาย โอเคนะครับ ปั๊บ นี่ครับ damage ก็ติดฮิตอยู่ที่600กว่านะ น่าจะใช่นะครับ 600กว่านะครับ นี่ก็แรงเกินไปเป้า <laughs> มาถึงมันนะตีผมแรงเกินไปเป้า เปิดขาไฟแป๊บ อันนี้ฮาคินี่ว่ะ โอเคก็ อันนี้คือขาไฟ ผสมกับฮาคินะครับ ก็จะแรงขึ้นเท่าไหร่ดูกันนะ ปั๊บ เท่าไหร่วะเนี่ย โหผมมองไม่ทันเลย เดี๋ยวนะ ผมมองไม่ทันว่ะ ไปมาทุกคน ผมมองไม่ทันจริงๆเลยนะ มีใครมองทันบ้าง <laughs> คือถ้าใครมองทันก็บอกด้วยละกันนะ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ขนาดผมเองยังมองไม่ทันเลยนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาลอง skill กันเลยละกันเนาะ เปิดฮาคิ แล้วก็เปิดขาดำนะครับ โอเค skill แรกแล้วผม มาดูกันว่า skill จะเปลี่ยนหรือเปล่านะ ก็ skill เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนะ ปั๊บ ก็ skill เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> skill เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ ให้เดาอะนะ ปั๊บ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  ผมคิดว่า skill เหมือนเดิมนะ แต่แค่มันแรงขึ้นนะ แต่ว่าผมก็ คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยน skill หน่อยนะ เพราะมันเป็นขาดำ V2 เลยนะ เขาน่าจะเปลี่ยน skill ใหม่หน่อยนะ ไม่ใช่แบบเอาของเดิมมา rework ใหม่นะ มันก็ดูแบบ มันดูขี้เกียจยังไงไม่รู้ฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นะใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุกลู แสงไม่ช่างจ้าให้เหลือเกิน
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล
จุดหมด